สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวยันม่าสามสิบเก้าแรงครับผมเป็นคลิปประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ท่านใดเข้ามารับชมแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอยันม่าขนาด สามสิบเก้า แรงม้าครับผม เป็นยันม่าพรีเมียมครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม จดทะเบียนปี หกสอง นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ยันม่าสามสิบเก้า แรงก็เป็นเครื่อง สาม สูบไดเรกนะครับ ระบบเดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์ครับผม ระบบ โฟร์ wheel นะครับ คันนี้พิเศษหน่อยมีเทอร์โบนะครับผม ติดเทอร์โบมาให้ คือเจ้าของเดิมใส่เทอร์โบมานะครับ เสียงก็จะหวานๆหน่อยเทอร์โบ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สภาพพร้อมใช้ เครื่อง ไม่เขกไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเดิมๆ อาจจะมีคราบหน่อยนะครับผม รถเพิ่งมาถึงเพิ่งล้าง ล้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ปีหกสอง สภาพพร้อมใช้ครับผม มีเก็บสีนะครับผม เก็บสีกระทะล้อชุดใบมีดแล้วก็ พวกบังโคลนนะครับผม ส่วนฝากระโปรงเป็นสีสันเดิมๆ ฝากระโปรงสีเดิมนะครับ ยางหน้าก็พอใช้งานได้อยู่ครับ ยางหน้าหลัง ยางหลังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าแล้วก็ผันหลัง ผันหลังเป็นผันห้าผันใหม่นะครับผม ผันห้ายี่ห้อสยามครับผม เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับผม ติดเทอร์โบก็จะมีเสียงหวีดหน่อยนะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับผม หน้าหลังปกติหางหลังไม่กระตุกครับผม สภาพแจ๋วๆเลยครับผม รถที่ติดเทอร์โบรอบเครื่องก็จะมาเร็วกว่าปกตินะครับผมกำลังแรงม้าก็จะดีกว่าปกตินะครับ ปี หกสอง นะครับผมราคาอยู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลครับ ราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ที่ร้านมีหลายรุ่นหลายรายการนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม มาไม่ถูกมาไม่ถึงก็โทรมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีกทีหนึ่งหน่อยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือครับผม จากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ